โอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านเลยนะครับผมนี่อยู่ผมเอลนะ เอ็ม เอส Channel นะครับอยู่ผมแมนนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับผมนะตัวละคร สามตัวที่อยู่ในระดับ Legend นั่นเองนะครับผมระดับ Legend ที่แบบว่าอยู่ในเรื่องของนารุโตะนั่นเองนะครับผมนะบางคนอาจจะแบบบางช่องนี่เขารีวิวนี่เขาก็จะรีวิวแบบ คือแบบว่าไม่ได้เน้นเป็นเรื่องนะครับก็เน้นแบบว่า Legend ทุกตัวอะไรอย่างนี้เน้นผมจะเน้นเป็นเรื่องนะครับสำหรับบางคนนะครับที่ชอบแบบว่า จะแบบเออแบบนารุโตะเนี้ยขอแบบขอเรื่องนารุโตะเรื่องเดียวแบบนี้แล้วก็แบบขอเรื่อง อ่าเรื่องวันพีซเรื่องอะไรนี้อันนี้ผมจะยกมาก่อนแล้วกันเนาะส่วนคลิป รีวิวแบบละเอียดก็คือแบบว่า รีวิวตัวนี้ละเอียดละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกอันนี้ก็ผมจะรีวิวคร่าวๆนะครับผม ถ้าจะให้มาเจาะจงมาดาระเจาะจงซึนาเดะเจาะจง จิไรยะเนี่ยเดี๋ยวผมมาเจาะจงให้ทีละตัวแล้วกันแต่อันนี้จะรีวิวเป็นคร่าวๆไปก่อนว่าตัว ตัวนี้นะครับผมนะเอาไปฟาร์มด่าน ด่านไหนด่านไหนมันโอเคกว่านะครับผมโอเคเราไปดูกันก่อนนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมผมแนะนำนะครับคือใครสำหรับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะ ถ้าสุ่มได้สามตัวนี้ คุณก็เล่นผ่านด่านแรก ด่านสอง ด่านสามเนี่ยด่านพวกนี้ได้หมดเลยนะครับด่านที่แบบว่า เป็นด่านแรกๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผม ผมจะรีวิว skill ให้ดูด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่น เป็นด่านอ่าด่าน ด่านอะไรดีอะ เอาเป็นด่าน ด่านซ้ายแล้วกันนะครับผมเป็นด่านซ้ายแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปที่ด่านซ้ายนะครับผม โอเคนะครับผมผ่านได้หมดเลยนะครับผมตัวพวกนี้นะครับ เวลประมาณไหนนะครับเวลประมาณสิบขึ้นไปนะครับผ่านได้หมดเลยนะครับสิบกว่าๆเนาะส่วนซึนาเดะนี่ เวลห้าก็ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็ damage มันก็มีอยู่นะครับผม ตัวนี้มันเลเวลผมผมเอาเลเวลห้าไปเล่นด่านพวกวันพีซด่านอะไรพวกนี้มันยังไหวอยู่เลยนะครับ อืมมันยังไหวอยู่เลยแบบมันถึกมากครับผม มันอึดอึดแบบอึดจัดๆเลยอะนะครับผมเกมนี้นะครับแบบนี้นะครับบางคนอาจจะถามว่า มารีวิวทำไมแบบนี้มันไม่มีคนเล่นแล้วมาคือผมเป็นคนที่ ผมตามเทรนอะไรพวกนี้ช้าเว้ย แต่ผมก็ชอบนะมันไอ้นี่ดีมันสนุกดีเกมเนี้ย ผมจะเอาเป็น เอ่อตัวอะไรดีวะ เอาเป็นซึนาเดะก่อนละกัน รีวิวไปทีละตัวนะครับผมโอเคซึนาเดะ
ซึนาเดะที่ผมเอามาเป็น support นะครับไว้ตรงกลางก็คือมันจะช่วย heal นะครับผมโอเคไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมเป็น skill การ heal นะครับผมถ้าเพื่อนอยู่ในวงนะครับผมได้รับอ่าวงตรงที่มันมีหอยทากนี้นะครับก็จะ อ่าเขาเรียกว่าไงจะได้เลือดนะครับผมโอเคต่อยธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผมนี่ครับผมส่วนต่อยแรงก็จะแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงเกมสักนิดนึงแล้วกัน โอเค skill ที่สองเป็น skill ไต่พื้นนะครับ ทำ damage ไม่กว้างเท่าไหร่ นะครับผมแล้วก็ skill ที่สามนะครับผมเป็น skill กระโดดต่อยไอ้กระโดดกระโดดกระทืบพื้นนะครับเหมือน The Hulk smash ลงมา เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับพูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวทำให้ดู ดูนะครับ ฟึบ ปักนี่แบบนี้เลยนะครับผมอ่า damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม ใช้ skill สองไปทีอือหือโคตรเท่ ส่วน skill ที่สี่นะครับโอ้โอ้ผมจะรีวิวแบบเร็วๆนะครับเพราะว่า คลิปมันจะยาวนะครับผมไม่อยากให้มันยาวเนาะ โอเค skill ที่สี่จะเป็น skill เปิดโหมดเซียนนะครับไม่ได้เรียกว่าโหมดเซียนหรอกมันเป็นโหมด โหมดของซึนาเดะเป็นเป็นโหมดโหดโหมดไอเนี่ยของซึนาเดะนะครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้มันลงไม่โดนนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยจริงๆนี่นะครับถ้าเราเอาซึนาเดะเป็นไอ้นี่เราก็กดใช้ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะออกมานี่เห็นไหม กดใช้ตรงผู้ช่วยนะครับผมถ้าเป็นเล่นในคอมก็กดตัว Z นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับซึนาเดะนะครับผม skill ก็ประมาณนี้ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จะเน้น heal เพื่อนมากกว่าแล้วก็เน้นช่วยเพื่อนมากกว่านะครับผม เพราะว่า skill หนึ่งมัน cooldown ค่อนข้างที่จะ ไวเลยนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาเคลียร์ wave สี่ให้จบแล้วเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าฮึบนี่ ไม่โดน นี่นี่ต่อยพื้นสักทีนึง ไม่ตายได้ไงวะมันไม่ตายได้ไงวะท่านผู้ชม โอ้มันเกินไปนะเนี่ยไม่ตายได้ไงวะ อือหืออือหืออือหือนี่อือหือ อือหือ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 โอเคไป เราไปตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปนะคะผมจะขอนำเสนอเป็น จิระยะนะครับหรือว่า คุณอาจารย์ท่านอาจารย์ของนารูโตะนั่นเองนะครับผมนะจริงก็เป็นอาจารย์นั่นแหละแต่ก็เสียชีวิตไปผมไม่ขอ spoil แล้วกันนะครับไปดูอันนี้ไม่เอาแล้วกันเนาะโอเคเกี่ยวที่อะไรกับกูเนี่ยโอเคมาเริ่มที่เออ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 เดี๋ยวมันทันที่รีวิวเลยไอ้บ้า เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ skill แรกเลยแล้วกันนะเพราะต่อยธรรมดามันก็จะเป็นแบบนี้นะธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผมนี่นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill นี่นะครับผมอ่า เรียกว่าอะไรวะ กระสุนวงจักรนะครับเป็นของต้นตำรับเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นต้นตำรับแรกๆเลยมั้งผมไม่แน่ใจถ้าพูดเป็นอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ skill เดี๋ยวมาดู skill แรกกันใหม่นะครับกระดาวกระสุนวงจักรต้นตำรับนี่อย่างเท่ครับผมไม่รู้จะเรียกว่าไงนะเออ แล้วก็ skill ที่สองจะเป็น skill ผมเป็นเป็นเป็นเม่นอะเป็นวงกลมแล้วก็ จะแบบว่ายิงโดนรอบๆข้างนะครับผมโดนไกลอยู่นะครับเป็น skill แบบ เอ โอ อี เลยนะไกลอยู่นะครับผมอ่ารอบๆเลยนะ แล้วก็ skill ที่สามนะครับจะเป็นคาถาอัญเชิญนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัญเชิญให้ดูอ่ะตรงนี้แล้วกัน เอาไว้เคลียร์ wave อะไรพวกนี้นะครับไวมากนะครับเพราะมันเป็นกบนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะกระโดดดึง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 ไป อ่าเป็นไงโคตรเท่อะอันเนี้ยแต่ผมว่า skill ที่สี่เท่กว่านะครับดูนะครับ skill ที่สี่ก็คืออัญเชิญเหมือนกันแต่ว่ากบมันจะพ่นไฟนะครับนี่อย่างเท่อะ ผมบอกเลย ก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าจะให้ผมเจาะจงแบบว่ารีวิวแบบเจาะจงนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แล้วกันเนาะโอเค อันนี้ก็คือผมหาคลิปหาเกมมาเล่นแหละเออหามาแนะนำเนาะ ท่าที่สองครับผมอืมโอเคหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ตัวสุดท้ายกันเลยไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับก็คือมาดาระนั่นเองนะครับผมนะ เอาจริงถ้ามาดาระอยู่อยู่อยู่แบบอยู่ไอเนี่ยพวกพวกดีนะแบบคงเท่น่าดูมาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill แรกนะครับผม skill แรกจะเป็น skill คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์นะครับผมอ่าส่วนต่อยตีอะไรธรรมดานี่ก็ปกติเวอร์บอสด่านนี้แม่งเอาสักกูลอยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคมาท่าที่สองจะเป็นพายุไฟนะครับผมอ่า อย่าเพิ่งตายนะมึงอย่าเพิ่งตายนะท่าที่สามจะเป็นนี่ ไม้นะครับอ่าเราใช้ท่าแรกไป เยอะแล้วท่าที่สี่นี่คือไฮไลท์เลยครับผม มันจะเรียกอ่าเออ มันจะเรียกมันจะเรียกซูซานโนะมานะครับผมขอเป่าทิ้ง วูดไปโอ้โหลืมเรียกให้ดูผมลืมเรียกซูซานโนะให้ดูนี่ โอ้โหแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นคือเดี๋ยวผมไปเรียกให้ดูใหม่ครับผมไปเรียกให้ดูใหม่นะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ท่าสี่ให้ดูนะครับ นี่นะครับเรียกซูซานโนะออกมานะครับนี่ตัวก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะฟันฟันฟันอย่างนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมใช้ดูอีกรอบหนึ่งกันเนาะ นี่นะครับอ่าประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมก็เริ่มประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill นะครับนะ skill ของเจ้า เออมาดาระนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโคตรโกงนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าจะให้รีวิวแบบเจาะจงก็เลเวลนี้ต้อง อันนี้ผมขอตายก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะไปข้างนอกนะครับผมขี้เกียจเล่นแล้วโอเคก็ถ้าใครอยากจะให้รีวิวแบบเจาะจงตัวนั้นตัวนี้นะครับอีโวได้ไหมอีโวยังไงทำยังไง เน้นยังไง อ่าเล่นยังไงปั๊มยังไงนะครับผมก็ไม่ได้เก่งมากหรอกแต่ก็พอที่จะให้ข้อมูลได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากให้รีวิวตัวไหนใน map นี้บอกมาเลยครับถ้า มีจะรีวิวให้แต่ถ้าไม่มีจะพยายามหาเอามารีวิวให้แต่ถ้าทำไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับแต่ผมจะพยายามนะครับหามาให้ ให้คุณผู้ชมดูนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมจะพยายามหามาให้เลย นะฮะอ่า ไงสุดยอดไหมล่ะผมเนี่ยมันสุดยอดจริง number one อยู่แล้วโอเคก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นั่นแหละเออ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ
Gotta catch 'em all.